ตอนนั้นไม่ได้ตั้งชื่อว่าไพชยนต์ ตั้งชื่อว่าสิริยโสธรมหาพิมาน ความว่าพระที่นั่งองค์นี้เป็นสีแห่งยโสธระ ปราสาทอยู่บนฐานนี้ไม่ได้ เพราะฐานนี้มีทิมดาบ ทิมดาบคือป้อมยาม ไม่มีใครเอาป้อมยามมาไว้ในบ้าน บริเวณใกล้กับวัดพระศรีสรรเพชญ์เนี่ยมีพระที่นั่งองค์หนึ่ง สูง2ชั้นนะฮะเป็นตรีมุขคือมีมุข3ด้านแล้วก็มีหลังคาสูงขึ้นไปพระที่นั่งองค์นี้คือส่วนที่เรายืนอยู่ตรงนี้ฮะคือพระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์ ซึ่งพระราชพงศาวดารคำให้การบอกว่าเป็นตรีมุข แล้วฝรั่งก็ว่าเป็นตรีมุขจริงๆนั่งจักรวรรดิไพชยนต์เนี่ยมีความเป็นมาก็คือว่าเมื่อสมเด็จพระเจ้าปราสาททองทรงครองราชย์1 ปีก่อนที่พระองค์จะลบศักราชเนี่ยโปรดให้สร้างพระที่นั่งไพชยนต์ขึ้น ตอนนั้นไม่ได้ตั้งชื่อว่าไพชยนต์ตั้งชื่อว่าสิริยโสธรมหาพิมานเวอร์ไหมฮะ สิริยโสธรแปลว่าสีแห่งยโสธระวิมานแห่งศรียโสธระยโสธระคืออะไรครับ เมืองพระนครใช่ไหมฮะก็หมายความว่าพระที่นั่งองค์นี้เป็นสีแห่งยโสธระ หมายความว่าอะไรพระองค์เนี่ยต้องการเป็นดั่งพระเจ้ายโสธรวรมันผู้สถาปนาเมืองพระนครนะฮะก็เลยตั้งชื่อนี้ขึ้นมาพอขึ้นพระราชมณเฑียรวันแรก ปราสาททอง ฝันว่าพระอินทร์ลงมาข้างที่นอนแล้วก็บอกว่าให้ตั้งจักรพยุหะแล้วก็หายไป ปราสาททองก็เลยไปปรึกษาข้าราชการว่าจะทำยังไงดีปรึกษาโหราธิบดีจะทำยังไงดี โหรพระราชครูก็บอกว่าพระอินทร์ลงมาเนี่ยเป็นนิมิตหมาย ว่าจากพยุหะเนี่ยเป็นค่ายกลในสงครามเพราะฉะนั้นควรจะตั้งนามพระที่นั่งให้สอดคล้องกับนามของพระอินทร์ที่ลงมาก็เลยตั้งว่าจักรวรรดิไพชยนต์หมายความว่าปราสาทของพระอินทร์ผู้เป็นจักรพรรดิ แทนสิริยโสธรมหาพิมาน ตรงนี้จะมีการสร้างฐานสูงขึ้นมาเป็นฐานเบญจาขนาดใหญ่ซึ่งมีรูปครุฑแบกสลับกับสิงห์แบกอยู่ ตรงนี้คือแนวกำแพงนะฮะที่ท่านยืนอยู่ตรงนี้คือแนวกำแพงพระราชวังหลวงจะแล่นเข้าไปจนถึงวังหลวงเป็นแนวกำแพงชั้นในนะฮะทีนี้ปัญหาก็คือว่าพระที่นั่งจะอยู่ยังไง นักวิชาการหลายท่านเนี่ย สันนิษฐานว่าพระที่นั่งเนี่ยน่าจะตั้งบนฐานนี้ แต่ผมไม่เห็นด้วย นี่คือแผนผังของพระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์สมัย สมเด็จพระเจ้าบรมโกศ นะฮะตอนที่สมเด็จพระรูปวัดพุทธไทยสวรรค์สมเด็จพระรูปวัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยก็คือเจ้าฟ้าสุดาวดี กรมหลวงโยธาเทพ ซึ่งเป็นราชธิดาของสมเด็จพระนารายณ์ที่ไปค้าขายแข่งกันตัดราคาฮะ ท่านไปบวชที่มีตำหนักอยู่ที่วัดพุทธไทยสวรรค์บวชเป็นรูปชี เขาก็เลยเรียกกันว่าสมเด็จพระรูป แล้วพอถึงรัชกาลพระเจ้าบรมโกศก็สวรรคต พระเจ้าบรมโกศก็จัดงานให้ โดยให้ประดิษฐานพระบรมศพที่พระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์ แล้วในจดหมายเหตุนั้นเขียนแผนผังของจักรวรรดิไพชยนต์ขึ้นมา ส่วนตรงนี้เขาจะเขียนว่ามีทิมดาบทิมดาบ แล้วก็เป็นฐานซิกแซกซิกแซก ส่วนตรงนี้คือปราสาท ที่รู้ว่าปราสาทเพราะว่าตั้งเตียงเงิน ในจดหมายเหตุบอกว่าตั้งเตียงเงินไว้สำหรับพระเจ้าบรมโกศพัก แล้วก็ทอดพระเนตรดอกไม้เพลิงที่ตรงนี้มันตรงนี้คือปราสาท ส่วนตรงนี้จะเป็นฐานนี้ฮะ ส่วนนี้เลยนะฮะ จะเป็นฐานอิฐซึ่งยาว 28 เมตร แล้วก็เป็นที่ตั้งพระบรมศพ ปัญหาคือแล้วปราสาทจะอยู่ตรงไหน ผมก็คุยกันไปคุยกันมาผมยืนยัน 100% ว่าปราสาทอยู่บนฐานนี้ไม่ได้ เพราะฐานนี้มีทิมดาบ ทิมดาบคือป้อมยาม ไม่มีใครเอาป้อมยามมาไว้ในบ้าน ไว้ในพระราชวังนึกออกใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นปราสาทอยู่ไม่ได้ ดีที่สุดและถูกที่สุดเลยฮะ ปราสาทอยู่ตรงนี้ฮะ แขวนอยู่บนกำแพง เหมือนกำแพงเหมือนพระที่นั่งสุทไธสวรรค์ปราสาทเลยฮะปราสาทตรงนี้อยู่บนกำแพง เพราะฉะนั้นตัวปราสาทเนี่ยอยู่บนกำแพงทั้งหมด กำแพงนี้จะต่อกับฐานนี้ฮะ ฐานนี้ข้างบนมีพระที่นั่ง เป็นหลังคาคลุมเข้าไปไว้พระบรมศพ แล้วก็มีหอสองหอ ตีคู่ข้างๆไปนะฮะ เป็นเรือนบริวารแล้วก็มีชานตรงกลาง ถ้าสมบูรณ์ อาจารย์ปฏิสรอาจารย์ตัวจำลองมาให้ฮะ หลังจากถกเถียงกันแทบตาย เห็นไหมฮะ ข้างหน้าคือฐานครุฑ มีทิมดาบสองข้าง กำแพงแล่นมาตรงนี้ แต่กำแพงไม่ได้สูงขนาดนี้นะฮะ กำแพงแล่นมาตรงนี้ พระที่นั่งตั้งอยู่บนกำแพง องค์พระที่นั่งที่ เป็นเรือนเนี่ย ไว้พระบรมศพตรงนี้ แล้วก็มีหอสองหลังอยู่ตรงนี้ เป็นไปได้ แต่ว่าจะออกแบบให้เป็นยังไงก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่ง